วันนี้โพสต์ด่าสื่อไป โกรธมาก เรื่อง ลบเรื่องอะไรมึงยังไปถามหมอดูอีกนะมึงก็ไม่ตื่นนะบางทีสื่อมันไม่ตื่นจริงๆนะ มันต้องดูก่อนว่าเรื่องแบบนี้มันควรให้ไปให้หมอดูทำนายไหมเรื่องความรุนแรงเรื่องอะไรอ่ะ มันไม่ได้นะคะเรื่องความมั่นคงมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เรื่องการอพยพเรื่องอะไรอ่ะมันไม่ได้มันต้องฟังข้อมูลทางการเท่านั้น
ありがとうございます
หรือต้องแชร์มาจากทางการ
อินบีมกลับมาจากญี่ปุ่น
ขนาดดิฉันจะโพสต์อะไรอ่ะดิฉันต้องยึดจากเพจที่มันเป็นเพจอ่ะเพจกองทัพภาคที่2ต้องโอ้ดิฉันสแกนเยอะ <coughs> กว่าจะโพสต์ได้ อะไรได้ ไม่ใช่มาให้หมอดูทำนายเปื้อนเปิดมันไม่ได้หมอดูมันก็ตามข่าวเหมือนกันนั่นแหละ แล้วพอแบบอะไรเงี้ยชาวบ้านหลายคนเขาเชื่อใช่ไหมเชื่อหมอดูเขาก็ไม่สบายใจ ชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจ ทีเนี้ยคนมันก็ตื่นตระหนก คนมันก็จะตื่นตระหนกสิทีเนี้ยเอ้ยกูต้องออกจากบ้านไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องฟังข้อมูลจากทางการอย่างเดียวการจะอยู่บ้านได้อยู่ไม่ได้เข้าศูนย์อพยพไม่เข้า รอให้ผู้นำชุมชนในพื้นที่นั้นๆเขาแจ้งและปฏิบัติตามไม่ใช่มาแบบ ให้หมอดูมาทำนายตลกตลกเกินไปประเทศเนี้ยมันเกินไป ไม่ได้ว่าอคติกับหมอดูอะไรนะแต่มันก็ บางเรื่องอ่ะมันเรื่องเซนซิทีฟ มันก็ควรต้องพักสักเรื่องไหม <laughs> อันนี้พูดในฐานะสื่อไม่ได้บอกว่าหมอดูไม่มีสิทธิ์ออกความเห็นมีสิทธิ์ออกได้แต่ก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่ก็ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางการเหมือนกันแต่ไม่ใช่มาเป็นตั้งตัวเป็นผู้รู้วิเศษแล้วก็มาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เอาข้อมูลมาจากไหนอ่ะมันสามารถนั่งเทียนฟังใครกระซิบพูดได้เหรอมันทำไม่ได้นะ มันไม่ถูกอันนี้ขอตำหนิเลยมันทำไม่ถูก ต้องฟังข้อมูลจากทางการเท่านั้นไม่ว่าข้อมูลจะจริงหรือไม่จริงอย่างไรคาดเคลื่อนไม่คาดเคลื่อน
อันนี้มันคือสายอะไรวะ
นะเพราะว่าเวลาทางการเวลา เขาลงโพสต์หรือเขาอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอเดี๋ยวเหรอ ทำไมไม่ถามนิต้า
เขารับผิดชอบไง
เอออยากรู้อ่ะไม่เห็นคนเห็นตัวจริงใส่หมด
แล้วเขาจะมีที่สำคัญเลยมันไม่ใช่แค่ความรับผิดชอบ
อ๋อ น่าจะมีสาระสักอย่าง
เขาจะมีวิธีการปฏิบัติและการรับมือว่าควรต้องทำยังไงขั้นตอนวิธี1
คนที่ลง
2 3 4
น่าจะเดทหรือเปล่า
5แต่เวลาหมอดูมันทำนายมันไม่ได้บอกนี่มันแค่ทำนายว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเจออีกแน่นอน 1-2 วันนี้ใหญ่กว่าเดิมอาวุธหนักกว่าเดิมอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ ยังไม่ปลอดภัยมึงไม่ต้องพูดหรอก
อยากเห็นคลิป
เรื่องเข้าบ้านไม่เข้าบ้านน่ะ เพราะว่าทางการเขาแจ้งอยู่แล้วปฏิบัติตามทางการมึงไม่ได้อยู่กระทรวงกลาโหมมึงจะไปพูดทำไมมึงอยู่มหาดไทยเหรอ มึงก็ไม่ได้อยู่มหาดไทยกลาโหมมึงก็ไม่ได้อยู่ ฉะนั้นไม่ต้องไปบอก
ว่ะ ไม่เห็น
ให้กำลังใจพอถ้าให้กำลังใจนู่นนี่นั่น ให้กำลังใจในภาวะคนที่อยู่ในภาวะที่มีความเครียดความกลัวความตื่นตระหนกต้องทำยังไงทำใจให้สงบยังไงมีวิธีการปฏิบัติยังไงในช่วงนี้เพื่อจะรับมือกับภาวะความเครียดความแพนิคความกดดันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเชิงบวกอ่ะจะไม่ตำหนิเลยนะพูดไปเลย แต่ไม่ใช่มาเที่ยวแบบทำนายแล้วให้คนกลัวคนมันเกิดความกลัว มันไม่ถูก แต่ดิฉันไม่อยากตำหนิหมอดูนะที่อยากจะตำหนิสื่อมากกว่าว่าสื่อไม่ควรทำแบบนี้ บางคำถามที่มันเป็นคำถามเกี่ยวกับความมั่นคงอ่ะ มึงก็ มีสื่อในพื้นที่อยู่แล้วมันมีสื่อหมดเลยช่องหลักๆอ่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะตอนก่อนที่เขาจะมีการรบกันอะไรกันดิฉันไปเที่ยวปราสาทตาเมืองธมอ่ะมันมีสื่อแบบสื่อในพื้นที่เลย ประจำเลยหลายช่องมีหมดไทยรัฐอมรินทร์เอยอะไรเอยทุกช่องที่เป็นช่องดังๆอ่ะ ดิฉันยังถูกสัมภาษณ์เลยอ่ะขนาดดิฉันคิดว่าดิฉันมาเที่ยวเฉยๆอ่ะ ฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ข้อมูลหรือความรู้อะไรกับชาวบ้านว่าเอ้ยเขายังจะรบกันจริงไหมเขายังต้องมีการอพยพไหมเขมรเพิ่มกำลังมาเราอาจจะต้องปกป้องตัวเองอยู่ ทหารอาจจะยังต้องปกป้องอธิปไตยอาจจะมีการปะทะกันบ้าง อาจจะมีการสอยโดรนหรืออะไรอย่างเงี้ยข้อมูลมึงก็ให้นักข่าวในท้องที่อ่ะ นักข่าวในพื้นที่รายงานไปสิมึงจะไปถามหมอดูทำไมหมอดูมันอยู่กรุงเทพ มันก็ต้องติดตามข่าวเหมือนพวกมึงนั่นแหละ มันก็ต้องดูข่าวเหมือนกัน ดีไม่ดีมันก็กดติดตามเพจกองทัพภาคที่2เหมือนกันนั่นแหละ มันไม่ตื่นไง แล้วจะไม่ให้ด่าได้ยังไง มันสมควรต้องด่านะมันต้องรู้บ้างสิสื่อต้องมีจรรยาบรรณสิ สื่อมันต้องมีจรรยาบรรณเข้าใจป่ะ มันต้องรู้ว่าประเด็นเรื่องแบบนี้ควรถามหรือไม่ควรถาม ถ้าประเด็นเรื่องทั่วไปเรื่องความเชื่อเนี่ยอันนึงที่ดิฉันจะไม่อันนี้เลยนะเช่นเกณฑ์คนอยู่ในราศีนี้มีเกณฑ์จะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นโอเคอันนี้มันคือทางของพวกหล่อนโดยตรงเลย เกณฑ์ชะตาราศีในช่วงนี้มีเกณฑ์แบบนั้นแบบนี้นะแล้วถ้าไม่ได้ไปหลอกให้คนไปทำพิธีกรรมหรือซื้ออะไรนะแค่ออกมาให้ความคิดเห็นตามเขาเรียกอะไรลัคนาราศีตามวิชาชีพไม่ยุ่งเลยเพราะเข้าใจว่ามัน คือวิชาชีพมันคือองค์ความรู้ที่พวกหล่อนมีฉันจะไม่ไปยุ่งกับหล่อนหรอกก็เหมือนฉันให้ความรู้เรื่องพระนั่นแหละเพราะมันคือปริญญาเก้าไงมันคือวิชาชีพ แต่บางเรื่องที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ควรต้องถามอ่ะ มันก็ไม่ควรต้องถามไหม เป็นยังไงสงครามจะรบกันอีกไหมไปถามหาแม่มึงเหรอ ไปถามหาแม่มึงเหรอ
ก็จริงนะ
มึงไปถามหาแม่มึงเหรอกูอยากรู้จริง ขอด่าหน่อยด่าสื่อนะ อย่าไปชี้นำอ่ะมันไปชี้นำสังคมทำไม อ่ะถูกไหม แล้วก็รู้อยู่ว่าสังคมไทยมันเป็นสังคมที่ให้ความเชื่อถือกับหมอดู ไปดูสิแต่ละคนหมอนั่นหมอนี่หมอนู่น จบอะไร จบอะไรเป็นสัตวแพทย์เหรอรักษาสัตว์เหรอถึงเรียกว่าหมอ หมอนั่นหมอนี่ อ๋อหมอไหนหมอรักษาโรคอะไรเปล่าค่ะหมอดู หมอดูเป็นสัตวแพทย์เหรอ รักษาสัตว์ได้เหรอ <laughs> ไม่จะพูดก่อน
เอาแต่ก็จริง
ไหน มันไม่ถูกไง เห็นแล้วว่าโกรธว่า ขนาดเรื่องแบบนี้เรื่องแบบคือสื่อมันคือเราคนทั่วประชาชนคนทั่วไปเราจะพูดเราจะให้ความเห็นโอเคเข้าใจแต่ยูเป็นสื่อไง ประเด็นคือคุณเป็นสื่ออะแล้วคุณแบบ คุณคือศูนย์กระจายข่าวอะเข้าใจเปล่า แล้วมันควรปะล่ะคำถาม มันควรทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ดีกว่านี้ไหมคำถาม แล้วที่มาพูดชาวบ้านก็ทีนี้ ตื่นตระหนกเฮ้ยหมอเขาทำนายอีกแล้วคนนั้นหมอดูคนนู้นคนนี้ทำนายอีกแล้วนะเขาบอกว่าเดี๋ยวชุดสองนี่หนักกว่าเดิมอาวุธหนักกว่าเดิม มึงเป็นอะไร มึงเป็นใคร
เออ
กูอยากรู้
เออ ละ
มึงเป็นลูกหลานเจ๊แตงหวานเหรอถึงมึงรู้ดี
อ่า
นะ มึงเป็นใครมึงสิงสถิตอยู่ในนครวัดเหรอ มึงสิงสถิตอยู่ในนครวัดเหรอถึงมึงรู้ว่ากัมพูชาจะทำอะไรอีกเนี่ย
อืม
มึงเป็นใคร
เขาอาจจะเป็นสายลับเขมรก็ได้นะ
อ๋อญาติมึงคืออยู่ฝั่งอีแตงหวาน <laughs> หรือยังไง ไม่อยากรู้ <laughs> มึงเป็นเมียน้อยอีวุ้นเส้นเหรอ หรือยังไง หรือยังไง นักข่าวเนี่ยอยากรู้ อันนี้ถามถึงนักข่าวนะ หล่อนเป็นเมียน้อยวุ้นเส้นเหรอนักข่าว ฉันอยากรู้ ถึงได้มีข้อมูลดีเหลือเกิน ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่นะ ไปรู้ได้ไงเขาจะเอาอาวุธหนักอาวุธเบาอะไร อยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทย ข้อมูลที่เอาเฉพาะข้อมูลที่มันมีประโยชน์ต่อสังคมในการนำเสนอพอ จบ กดตะกร้า
กวนมีทอดมี
ไป ไม่ใช่ที่ด่าเลยเนี่ยเดี๋ยวจะไปตัดไงจะไปตัดแล้วไปลง
อ๋อ เออ
ให้คนมันได้ตื่นกันมัน
ใช่ กวนมีทอดม
ควรมีทอดกด
ี
เออ
ตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อน กดตะกร้ากดตะกร้า
หลอนหูอยู่ว่านะ
กวนมีทอดมี
กดตะกร้า
ได้ยินทุกวัน
ด่าอีกไม่ด่าแล้วค่ะ สั่งทุเรียนทอดแล้วถุงใหญ่4 ถุงแบบนี้ค่อยน่าคุยหน่อยปะ แม่กดตะกร้าก่อน ของขึ้น ของขึ้นกดตะกร้าก่อน ไปอยู่กับแม่มึงในหลุมเถอะ ไป กดตะกร้าเลยวันนี้วันพระขอธรรมะก่อนนอนเมื่อกี้ไงธรรมะ